สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เกม Line Rangers นะครับ ก็ ตอนนี้ล็อกอินได้ตัวกาชา 5 ใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้จะไม่ได้มาเปิดอะไรนะ ก็จะมาปั้นเอลซ่านะฮะ แม็กกันนะครับ ก็ มาปั้นเลยหลังจากที่ไม่ได้ปั้น มีแผนว่าจะปั้นตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้ปั้นเลยนะ โอเคเรามายัดกบกันเลยนะครับ ที่จริงใครมีกบ 20 ตัวก็รอดูเดือนหน้าก็ได้นะครับ แต่เดือนหน้าผม อ๋อลืมไปมีไส้ตัวนี้ว่ะ เดือนหน้าผมมัน น่าใช้แค่ตั๋วกาชาเปิดแล้วไม่น่าจะเปิดได้ด้วยนะครับ โอเคบวก10แล้ว โอเคบวกไปอีก5ครับ15แล้วอีก5ตัวฮะ ผมน่าใช้เป็นร่างอวตารก่อนนะ โอ้กูหมดเลยเหรอ โอเคมีโอเค เพราะผมไม่ได้ใช้ร่างอวตารก่อนเพราะ จุดติผมยังเก็บไม่ครบเลยนะครับ ก็เป็นนี้เป็นวัน เข้าสู่วันเสาร์แล้วล่ะน่าจะ ใกล้จะรีลีกแล้วนะขอ มันใกล้จะรีลีกแล้วนะผม ไม่น่าจะมีเวลาไปจับตัวจุตินะครับ ฮะ ยังไม่ไต่ลีกเลยนะ โอเคเลย ขอยัดเลเวลแป๊บหนึ่งนะ โอเคก็รีบครบเรียบร้อยนะร้อยเซเวล240ถ้าเสียงเบาขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ โอเค เราผมใส่เกียร์แบบนี้นะ เป็นนี่คาถาเวทมหารัศมีสัญชานะซึ่งเดือนที่แล้วเปิดได้2ชิ้นนะ ชิ้นหนึ่งใส่ให้เอลิสครับ ชิ้นนี้ก็ใส่ให้เอลซ่าไป ครับแล้วช่องกลางผมใช้เป็น ชุดฮาโลวีนนะไอดีนี้ไปได้1ชิ้นนะ ใส่โล่ก็ไม่ได้นะไม่มีรุ่นแร่นะครับ ช่องท้ายผมเป็นที่คาดผมหูแมวนะ ใส่กระเป๋าก็ได้นะ แต่ตัวนี้มันมี reset skill อยู่แล้วไงเลยไม่ต้องใส่กระเป๋าก็ได้นะครับ มีเปิดได้มีกันหนึ่งยังไม่อัพเลย โอเคไป PVP เลยนะครับ มาปั้นมาว่าน่าจะแบกได้สักระยะหนึ่งอยู่นะครับ อันนี้เขามีโกดอตนะมีคาริสนะแล้วก็มี ดุริยางนะเราชนะธาตุทั้ง ดุริยางเราชนะนะแล้วคาริสเราก็ชนะธาตุนะครับตัว max นะนับแค่ตัว max แต่เราจะโดน คาริสสลับฝั่งเอลิสแล้วมาฟัน เอลซ่าเรานะมาวิเคราะห์ มีก๊อปปี้ด้วยนะครับมี stun มีข้าม นี่ฮะเอาข้าม โอ้โหดัดโอ้โหฮิมาบรีด้วยไม่เอานะฮะ ดัดถึงแม้จะ max หนึ่งตัวก็เก่งนะครับ อันนี้บาวไฟ max หนึ่งตัวโอเค ตีทีมนี้แล้วกัน ไม่มีการบินด้วยนะไม่เป็นไรหรอก ก็จะดันหลีกไปเรื่อยเลยนะครับ เอลซ่า max ใช้ร่างออต้านะ ผมกดขีปนาวุธรัวๆนะผมชอบกดไม่รู้เหมือนสร้างความได้เปรียบอะ ตัวบินมาแล้ว โอ้มีมูลอันนี้มาช่วยฮะ คืออยากได้เหมือนกันนะไม่มี <laughs> ไอเดียไหนที่มี skill ลำนำเย้ายวนเลยนะครับ อยากได้เหมือนกัน จะ no item ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้แหละ บินเขามาเยอะแล้วนะเหมือนเขาไม่ใส่เกียร์ตีหรือเปล่า คือตีเขาตี ทีละ2เปอร์นะ น่าจะไม่ max ด้วยนะมั่งเลยตีค่อนข้างเบานะครับ โอเคชนะแล้ว no item ไปนะ ก็ลีกระดับทอง3ถึงทอง1เนี่ย ส่วนมากจะเจอแต่น้ำนะ แล้วก็เจอพวก เขาเรียกว่าอะไรพวกไม้เยอะๆหรอก ถ้าเจอก็ คนนั้นก็คงไม่ได้เล่นลีกนะครับ <laughs> ส่วนมากเจอแต่นะธาตุน้ำมาธาตุไม้ถึงจะได้เปรียบนะ ก็เอลซ่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ใครไม่มีก็ รอคอลโบตัวใหม่ก็ได้นะ ธาตุไม้จะมาบ่อยๆนะฮะไม่รู้ว่าจะเก่งหรือเปล่าแค่นั้น ส่วนบอสแสงนี่ก็ เป็นบางจังหวะนะที่ติดนะครับ <laughs> ไม่ได้ติดตลอดนะ โนเทมอีกรอบหนึ่งได้ไหมเอ่ยได้แหละ ชนะอีกแล้ว ก็อยู่แค่ทอง3เองอะ ก็คงชนะง่ายอยู่แล้วล่ะ ก็รีหาทีมเล่นง่ายๆไปนะครับ ก็มีตัวใหม่ด้วยแต่ไม่ใช่ร่าง hyper ไม่ต้องกลัว <laughs> skill ที่เราต้องการอยู่ที่ร่าง hyper นะครับ hyper ได้ต้องรีบสลับนะครับ ห้ามใช้โปรเล่นสลับนะครับ เหมือนเอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นมากกว่านะการใช้โปรเล่นช่วยเล่นเนี่ย โอเคกดโดน คือเหมือนเราไม่ได้อะไรเรียกว่าอะไร ไม่มีความพยายามในชีวิตเลยนะครับคือ ไม่เหมือนแบบชีวิตไม่มีอะไรแล้วอะคือเฮ้ยอันนี้ต้องทำง่ายนะ ไม่ใช่เรียกว่าอะไร <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดคำไหนดีนะครับก็เอาเป็นว่าจะใช้โปรเล่นนะครับ หรือการดัดแปลงไฟล์ก็ไม่ควรนะ ถ้าทางทีมงานเขาจับได้หรือตรวจเช็คอะไรดีๆก็ น่าจะโดนแบนนะ เนี่ยพวก นี่คือ คนเล่นระดับตำนานที่ <laughs> เหมือนเขาเข้ามาเล่นแล้วก็ออกแค่นั้นนะครับเขาไม่ได้จริงจังอะไรมากนะฮะ โอเคมีนักสืบแม็กฮะ นักสืบแม็กกับตัวบินนะอันตราย <laughs> เรามี2ตัวที่แม็กนะครับ โอเค ดาเมจธาตุน้ำผมไม่มีนะ <laughs> คือใช้ อาศัยก๊อปเอานะฮะ ดาเมจชี่ก๊อปเอาก็พอแล้วนะครับคือ จะใช้ตัวนี้มันก็ มันแบกแรกเกินไปอะเกมแรกผมก็ไม่ค่อยมีด้วย ไอตีทีละ3เปอร์เลยเหรอ ทีมเขาโหดอะเราต้อง กดอันนี้ด้วยนะ โอ้โห2ตัวละ เนี่ยเห็นบอสแสงไหมไม่มี <laughs> skill ไม่ติดเลยนะบอสแสงอะ คือส่วนมากดาวินชีจะแบกนะครับ คือรี skill แล้วก็ใช้แบบดาวินชีอะโกงมากนะครับ ไอ้หลักผมก็อยากได้แบบดาวินชีนะไม่เปิดไม่ได้ทุกทีนะ โอเคนี่มีลิม น่าเพิ่งกลับมาเล่นหรือเปล่าเนี่ย เขาเพิ่งกลับมาเล่นหรือเปล่า กี่นาทีเนี่ย พูดเพลินเลยนะ โอเคน่าจะ ตาสุดท้ายแล้วล่ะนะฮะ เดี๋ยวไปไต่ด้วยนะครับ จะไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเอ่ย ผมเล่นมาบอสแสงมันไม่ค่อยแม่นเลยไงไม่รู้หรือตัวต้อง max นี่แหละ คือมันไม่ค่อยติดนะฮะดูดิ เราไม่น่าจะด้วยเรื่องของการล่า skill ช้าด้วยนะครับ ก็คือทำให้ บางตัวตายก่อนเนี้ยแล้วก็บางครั้งก็พลาดนะฮะ ทำให้ skill ไม่ติดนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอเวลานั่งไปนั่งไต่หลีกแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ ก็ใช่แหละ ขอเวลานั่งไต่หลีกส่วน ไอ้ตั๋วกาชาเดี๋ยวจะมาเปิดที่หลังนะครับ ก็ผมยังไม่วิ่งเลยนะ นี่ผมยังไม่วิ่งเลย น่าจะวิ่งสักไม่น่าจะถึงแสนนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าผมใช้ auto click วิ่งนะครับ ไม่รู้จะโดนแบนหรือเปล่า <laughs> รอดูนะครับ โอเค เอาเป็นประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ